คือมีคนทักมาหาเยอะนั่นแหละ นะครับเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ สายให้ความรู้ด้วย แล้วก็สาย อาหาร แล้วก็สาย เที่ยว และทีนี้มันเกิดปัญหาคือ คอนเทนต์มันตันไม่รู้จะทำอะไร นะครับ คือสายครีเอเตอร์คือผมแนะนำเลยนะว่า คือปัญหาอะไรที่เกิดจาก คลิป ที่คนอื่นทำหรือเราไปดูคนอื่นเราเห็นเนี่ย เราต้องจงมองเลยว่านั่นแหละคือคอนเทนต์ เขาเรียกว่าแหล่งรวบรวมปัญหา ปัญหาเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจากเราไม่รู้ พอเราไม่รู้คือเราทำผิด พอทำผิดเราต้องมองปัญหา นั่นแหละคือคอนเทนต์ นั่นแหละคือปัญหา สมมุติว่า กินข้าวแบบไหนให้คนติดตาม ให้มียอดวิวสูง เราต้องถามสิ นั่นแหละคือปัญหา เราต้องแยกวิเคราะห์ออกมามันคืออะไร คือให้เขาดู นั่นแหละครับ และสายแนะนำล่ะ สายให้ความรู้ นะครับ คือปัญหาติดเหลือง ติดแดง นะครับ ในกรณีนี้คือมือใหม่ต้องรู้ใช่ไหม และมือใหม่คือไม่รู้ และทีนี้คือเราจะเอาปัญหาตรงนี้แหละคือมาทำคอนเทนต์ นั่นแหละครับ แหล่งรวบรวมปัญหานั่นแหละคือคอนเทนต์เลย ปัญหานี่แหละโอเค และสายเที่ยวล่ะ มันมีปัญหาไหม นะครับสายเที่ยวตรงแหล่งตรงไหนคือเขาทำแล้วคือเขาได้ยอดวิว เราก็ต้องไปดู อันนี้แหละคือปัญหาแหล่งท่องเที่ยวตรงไหนที่เขายังไม่รู้ อย่างเช่นคือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเงี้ย นั่นแหละครับ คือกลุ่มเป้าหมายเราจะรู้เองว่าเธอไปหาคอนเทนต์ที่แบบว่าสายที่คนยังไม่รู้อ่ะ เรามาทำคอนเทนต์ อันนี้คือปัญหา นั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือแหล่งรวบรวมปัญหานั่นแหละคือคอนเทนต์เลย ส่วนมากจะสายครีเอเตอร์ในให้ความรู้เนี่ย แนะนำเนี่ย จะมีคอนเทนต์เยอะ เราต้องมองปัญหาเลยนะ อันนี้ถ้าเป็นสายครีเอเตอร์สายให้ความรู้นะครับ ใครฟังแล้วนะครับ แหล่งรวบรวมปัญหานี่แหละคือคอนเทนต์เลย อย่างเช่นอ้าวติดเหลืองคุณก็ไปทำมา ติดแดงคุณก็ไปทำคอนเทนต์มานะครับ มาแก้ไขให้คนที่ยังไม่รู้ เพราะว่าอะไรครับ มันจะเป็นเลเวลอย่างนี้นะ หนึ่งละสายมือใหม่เลยละเติบโตขึ้นมาปั๊บเราทำคลิปหนึ่งละติดปัญหาคือเหลือง เหลืองละคือเราต้องทำคอนเทนต์คืออะไร เราต้องให้เขาความรู้นะนั่นแหละครับ พอ1เดือนไปสักพักหนึ่งเอาติดแดง ติดแดงปัญหามันคืออะไร ตรงนโยบายการสร้างรายได้ ตรงใจสตรีมนั่นแหละ ปัญหามันเกิดจากอะไร นั่นแหละครับ และสายกินล่ะ สายกินคุณจะกินแบบว่าคุณกินเอายอดวิว พอคุณกินเอายอดวิวแล้ว เอาไปดูคนอื่นทำไมเขาได้ยอดวิวเยอะ ถูกต้องไหม แล้วต้องทำยังไงถึงจะทำได้เหมือนเขา เราก็ต้องไปคิดคอนเทนต์มา เราต้องไปตามคนที่แบบเอาทำไมเขาได้ยอดวิวที่สูงมากล่ะหนึ่งละเขาทำมาก่อน ถูกต้อง และสองคืออาหารประเภทแบบไหนที่คนดู ดูเรา และเขาทำเนี่ยคือเขาได้ยอดวิวเยอะหนึ่งเอาโอเคละสองคือต้นทุน ล่ะเรายังไม่เหมือน ซื้อนู่นนี่นั่นมาทำใช่อันนี้คือสายกินนะสายกินคือเรากินแล้วเขาดูเราได้ยอดวิวนะ และตัวที่3คือสายแนะนำอาหาร ทำกับข้าวอ่ะเมนูนี้นะ1 2 3 3 4คือปัญหาอะไรล่ะสมมติว่าเราทำคอนเทนต์แล้วปุ๊บ คือมันไม่ได้ คือยอดวิวมันไม่ได้ทั้งๆที่อาหารมันก็เหมือนทั่วไปนะครับกับข้าว ประมาณนี้อาหารอีสานอาหารพื้นบ้านอาหารไทยประมาณนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเหมือนคนอื่น แต่ทำไมเราไม่ได้ยอดวิวเหมือนคนอื่น หนึ่งเนี่ยโดยหลักคือ ยอดผู้ติดตามเขาทำก่อนเราก็ได้ประมาณนี้เราต้องใส่นู่นนี่นั่นใส่รายละเอียดตรงไหนบ้างใส่ตรงไหนเพิ่มเราต้องอัดอะไรยัดเข้าไป นั่นแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละคอนเทนต์แต่ละปัญหาเนี่ยแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันมีแล้วมันทำต่อยอดออกมาได้ นั่นแหละครับเพื่อนๆไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้ตันนะ นั่นแหละครับถ้ามันตันสมมติว่าเราอย่างเช่น สายให้ความรู้ มันไม่มีทางตันนะ ถ้าเราไปถูก นะครับอย่างเช่นเอาสมมุติว่า ผมเนี่ยสายให้ความรู้ ผมจะทำพูดไปวันๆนี้มันไม่ได้นะ เราต้องถามปัญหาจาก คนที่เรามาถามเรา อย่างเช่นวันหนึ่งทุกวันนะเขาจะถามผมประมาณ20 คนต่อวัน 20 คนต่อวันปัญหา20 คำถามเนี่ย นะครับหรือมากกว่านั้นแต่มัน20 คนนะ ปัญหาแต่ละคำถามเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ที่เหมือนกัน1นโยบายการสร้างรายได้1ละ2ติดเหลือง นะครับ3คือตั้งค่าไม่ผ่าน สุดท้ายคือโฆษณาไม่เข้า มันจะอยู่ตรงนี้แหละ มันจะอยู่ตรงนี้คือปัญหานะครับ ผมก็ต้องเอาปัญหาตัวนี้ทุกคำถามเนี่ยมาทำคอนเทนต์พอทำคอนเทนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์คนดูได้ พอเขาเข้าใจในคำถาม20 วัน20 คนผ่านไป แล้วพรุ่งนี้มันก็จะมาอีกนะ มาอีกปุ๊บเนี่ยมันก็จะอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆใน4ข้อนี้ก็ได้แต่คือ มือใหม่เนี่ยมันจะเข้ามาเรื่อยๆนะ และคนเก่าที่ได้คำถามได้คำตอบไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในเลเวลที่แบบว่า ทำเหรียญละ เหรียญที่ทำไมมันน้อยเหรียญทำไมมันไม่ขึ้นมันจะไปเป็นเลเวล step ใคร step มัน นะครับและคนที่มือใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆมันจะวนคำถามเดิมๆนี่แหละคือฉะนั้นแล้วถ้าเป็นครีเอเตอร์เนี่ยถ้าจะเป็นสายพูดเนี่ยสายพูดคือเราจะพูดอะไรคือใช่เราพูดอะไรก็ได้นะเพียงแต่ว่าคือแนะนำคือว่า เราต้องมองปัญหาของคนอื่นมาทำคอนเทนต์ อย่าเอาปัญหาตัวเองมาแนะนำ เพราะว่ามันจะเติบโตไม่ได้เลย มันจะไปไม่ได้เลย มันจะอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าอะไรครับ เราเอาแต่ปัญหาเรา ใช่ไหม ปัญหาที่เกิดที่เราทำแล้วมันเกิด ใช่ล่ะ การเป็นครีเอเตอร์มันก็ต้อง มีลองผิดลองถูก พอลองผิดลองถูกปุ๊บเนี่ย มันเป็นเฉพาะเราไง แต่เราไม่รับเอาปัญหาคนอื่นมาดู จริงๆ ลองดูนะ ถ้าสายครีเอเตอร์นะครับ เราต้องเอาคำถามคนอื่นมาแล้วก็มาตอบให้เขาดูว่ามันเกิดจากอันนี้นะ 1 2 3 4 เนี่ย อันนี้แหละคือครีเอเตอร์ คือแนะนำเลยจริงๆ นั่นแหละครับ คือมันจะไปได้ตลอด พอจะไปได้ตลอด พอไปได้ตลอด พอคำถามปุ๊บ เสร็จมาเนี่ย พออีกวันหนึ่งมันจะเป็นคำถามอีก คำถามใหม่อีก มันไม่ต่างจากกันนะครับ อาจจะเป็นคำถามที่แบบว่าโฆษณามันไม่เข้าผ่าน stream แล้ว วันหนึ่ง อีกคำถามหนึ่งก็จะมาอีกแล้ว ติดเหลือง มันจะเป็นเดิมๆซ้ำๆ มันจะวนไปกลับมากลับมากลับมาแบบนี้ นี่แหละคือปัญหาที่มามัน ที่ผมบอกว่าอาจารย์ทำไมลงแต่คลิปเดิมๆซ้ำๆอ่ะ นี่แหละคือมัน สายครีเอเตอร์เนี่ยจะอยู่ในระหว่างนี้ จะอยู่ในประมาณนี้ จะอยู่ในประมาณนี้ คำถามเดิมๆซ้ำๆเนี่ย เพียงแต่ว่าเราจะ วิเคราะห์ยังไงนะครับ วิเคราะห์ยังไงให้เพื่อนๆเข้าใจ บางคนมือใหม่จริงๆไม่เข้าใจเลยนะ จริงๆนะครับ ทักมาหาบอกว่า เปิดโหมดมืออาชีพยังไง จริงๆผมก็ต้องไปกลับใหม่มานะ ผมก็ต้องไปตอบคำถาม ผมก็ต้องไปตอบคำถามอีกนะครับ ฉะนั้นแล้วเป็นครีเอเตอร์เนี่ยเราต้องรวบ รวมปัญหา นะครับ ถ้าตอบเขาได้ เขาจะอยู่กับเรานะ แต่ถ้าตอบเขาไม่ได้ เขาจะ ไปหาคนอื่นที่เขาตอบเขาได้ มันจะเป็นอย่างนั้น จริงๆและสายอื่นล่ะ สายตกปลานี่ได้ไหม ถ้าตกปลาไม่ได้ เขาก็จะไม่ดูเหรอ สายทุ่งนาช่วงนี้คือระบาดหนูเนี่ย ไปหาไอ้ดักหนูเนี่ย คือต้องลุ้นใช่ไหม ต้องลุ้นคนดูอ่ะ สังเกตคือเขาทำคอนเทนต์อ่ะ ไม่ใช่เขาทำคอนเทนต์ คือเขาไปตอนตื่นเช้ามาเขาก็ไป ดูนู่นว่าได้หนูเท่าไหร่ หนูกี่ตัวประมาณนี้ คือคนดูนี่คือเขาจะลุ้นนะว่าได้กี่ตัว พอลุ้นเสร็จปุ๊บ ได้ตัวนึงแล้ว เขาก็จะ ปัดคลิปหนี ถูกต้องไหม เขาก็ต้องมามองปัญหาแล้ว ปัญหาคือตัวนี้ทำไมเขาไม่ดู ทำไมคนไม่ดู อันนี้คือเรื่องทำคอนเทนต์เลยนะครับ พอสมมติได้หนูเสร็จเนี่ย เขาก็ต้องปัดคลิปหนี ถูกต้องไหม อันนี้เนี่ยคอนเทนต์ คือแบบหาปลาหาอยู่หากินนะ อย่างเช่นคือไปทอดแหอย่างเงี้ย นะครับ ในเรืออย่างเงี้ย พอได้ปลาเสร็จปุ๊บ ปลาตัวใหญ่มาก เขาก็ต้องปัดหนี และในประเภทไหนนะครับที่เขาไม่ปัดหนีเราต้องทำเป็นเรื่องราว สมมุติว่า ได้ปลามานะครับทำเมนู กับข้าว นะครับ พอเราเรียกว่า title พอ title เสร็จปุ๊บจะเข้าเนื้อหาคือกินข้าว เขาเรียกว่าเอาแบบกระชับกระชับปุ๊บปุ๊บมาก็นี่แหละครับ อันนี้คือเป็นคอนเทนต์คือเรียกว่า สร้างดึงดูดให้คนดู นะครับ บางคนก็ปุ๊บเอาจานมาตั้งแล้วก็กินข้าวเลย อันนี้ก็เป็นส่วน นะครับ เป็นส่วนที่คนจะดู เขาคนดูก็จะบอกว่าเอออันนี้เคยเห็นแล้วนะครับ เคยดูแล้วนะครับ และสุดท้ายภาพก็เหมือนกันภาพประกอบเสียงดนตรี อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะเพื่อนๆอย่างเช่นทำคอนเทนต์กับข้าวอย่างเงี้ย ทำคอนเทนต์กับข้าว ภาพไม่ชัดมีส่วนไหมมีเสียงไม่ชัดก็ไม่มีส่วนมีส่วนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีส่วนหมด อันนี้แหละครับเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ ปัญหาทุกปัญหามันมีคอนเทนต์หมด นะครับที่สายต่างๆที่แบบว่าลงคลิปแล้วพี่ไม่มีคนดู คอนเทนต์มันตัน ตันแบบไหนอ่ะเราต้องถามตัวเองว่าเราทำช่องนะเราทำเกี่ยวกับอะไร เราก็ต้องไปมองเราไปดูคลิปคลิปนั้นน่ะ ไปไล่ดูเลยว่า คลิปเราที่ติดกระแสในช่องเราเนี่ยนะครับมีคลิปไหน สมมุติว่าคลิปกินข้าว คลิปกินข้าวคือคลิปกินข้าวคือคนดูได้เราได้ ยอดวิวนะ นะครับเราไปดูนะครับ เราก็ต้องทำเกี่ยวกับอันนั้นแหละ ถ้ากิน เนื้อนะครับก้อย เราก็จะทำเกี่ยวกับเนื้อกับก้อยอะไรบ้างอะ อย่างเช่นทำเกี่ยวกับไก่ต้มไก่ต้มปลาประมาณนี้ ไปทะเลหาปูหาปลาเนี่ยไปหาหนูอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำเกี่ยวกับ ไปจับประมาณนี้พวกนี้ประมาณนี้ อย่างเช่นเคยเห็นไหมฮะในเห็น คอนเทนต์เกี่ยวกับกบ ฝนตกเขาก็อยู่กับฝนนะเขาไม่ได้ไปไหนนะ คนนี้จะอยู่กับฝนก็อยู่กับฝนไปจับปลาก็ต้องมีฝนตก ไปจับกบก็ต้องมีฝนตก อันนี้คือเขาได้ยอดวิวเขาก็ต้องทำเกี่ยวกับมันนั้นนะ แล้วในกรณีคือตำส้มตำ นะครับตำส้มตำกลางทะเลกลางน้ำเนี่ยเขาก็ต้องอยู่กับตัวนี้นะ อยู่กับโคกกับสากประมาณนี้ นะครับ แล้วเราล่ะเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร เราต้องไปวิเคราะห์ดูนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ผมทำเกี่ยวกับสายครีเอเตอร์ผมก็ต้องรวบรวมปัญหาเพื่อนๆ แต่ละวันแต่ละวันมา ผมก็ต้องตอบคำถามเพื่อนๆ นะครับ ผมก็ต้องไปหาข้อมูล ผมไม่ได้เอาปัญหาของผมนะ ผมเอาปัญหาเพื่อนๆมาทำคอนเทนต์เพื่อผมจะได้ต่อยอด นะครับ สุดท้าย ช่องเราก็จะโตขึ้นมา แล้วคนจะเข้าดูแล้วก็ search หาค้นหา มันก็จะโตไปเรื่อยๆ และเพื่อนๆล่ะ ถ้าทำกินข้าวกินข้าวมันก็มีทั่วไป เขาค้นหามันก็จะมีทั่วไป ลองวิเคราะห์แล้วก็ทำความเข้าใจดูนะครับ เมื่อผมว่า เพื่อนๆนะครับ ช่องของเราโตแน่นอนนะครับ